ขอน้อมกราบองค์พ่อประสงค์บรมธรรมบิดา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม พระอริยสงฆ์เจ้า บิดามารดา นายอารี นาย นาย นายประเสริฐประเสริฐจิตสัน นางอารีประเสริฐจิตสัน คุณครูบาอาจารย์ หลวงพ่อปราโมทย์ ปราโมทโช คุณวัชิตาบัญชานนท์ และกราบสวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันนวลลักษณ์ ลาภประเสริฐจะมาขอโอกาสแบ่งปันประสบการณ์จากการปฏิบัติธรรมของตนเอง ขอย้อนไปตั้งแต่สมัยเด็กนะคะ ว่าเคย เคยมีความคิดว่า เอ๊ะ ทำไมคนเราเกิดมาทำไมอ่ะ มีเด็ก มีผู้ใหญ่ แล้วก็ต่อมาก็มีเพื่อนพ่อที่แก่แล้วมาที่บ้านบ่อย แต่ปรากฏว่าสักพักก็ได้ยินว่าเสียชีวิต ซึ่งเราก็ว่า เอ๊ะ เสียแล้วเราจะเกิด แล้วเราจะไปอยู่ไหน ความคิดนี้คือ คือก็ ก็ ก็หมดไป พอเข้าถึงกลางคนเราก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ คนเราเกิดมาเนี่ย เกิดมาเพราะอะไร จากการดูอ่านหนังสือพระ อ่านเสมอธรรมะ จน จนเราตกผลึกว่า อ๋อ คนเราเกิดมาเพื่อจะสร้างบุญบารมี เพื่อให้หลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร แต่ แต่ในความหมายของเราเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องปฏิบัติยังไง รู้แต่ว่าเราต้องมีศีล มีสมาธิ และมีปัญญาเท่านั้น มันถึงจะทำให้เราหลุดไปได้ แล้ว แล้วหลังจากนั้นมาก็ ก็มีครอบครัว มีลูก ภาระหน้าที่ทางโลกก็คือต้องคอยรับส่ง ต้อง ต้อง ต้องไปรับไปส่ง แล้วพอถึงเวลาเราก็ต้องรีบขับรถไป และสภาพการจราจรซึ่งมันติดขัด ทำให้แบบชีวิตประจำวันมันอยู่อย่างเงี้ย จนเราเกิดความเครียด โดยที่เราไม่รู้เลยว่าเราความเครียดอะไร แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็รู้สึกขับรถไม่ได้เลย ต้อง ต้องไปหาหมอ หมอวินิจฉัยมาว่าเป็นความเครียดลงกระเพาะ ซึ่ง ซึ่งเราก็ว่า เอ๊ะ เราเคยแต่ได้ยิน แต่เราเพิ่ง เพิ่งจะรู้ว่ามันมีอาการลักษณะนี้ หลังจากนั้นเราก็กินยา เราก็ต้องกินยา เดือนหนึ่งก็ต้องกินสักครั้ง พอ พอเริ่มอาการมีเราก็ต้องรีบกินไป ซึ่งแล้วอยู่มาวันหนึ่งขณะที่เราเล่น เล่น เล่นเน็ต ดูเน็ต ดูอะไรอยู่ ปรากฏว่าก็มีคลิปของหลวงพ่อปราโมทย์ ปราโมทโชโผล่ขึ้นมา พี่ก็ว่า เอ๊ะ พระองค์นี้สงสัยต้องมีคนดูมากแน่ๆเลย ทำไมอยู่ๆถึงโผล่ขึ้นมา ก็ เอ๊ะ ลอง ลองเข้าไปดูหน่อย พอเข้าไปเปิดดูปรากฏว่า เอ๊ะ ทำไมตกใจมากเลยว่า เอ๊ะ ทำไมมีการสอนแบบนี้ สอนแบบ สอนให้เจริญสติ เจริญปัญญา ซึ่งจากคนที่มีทิฏฐิจริตก็คือคนลักษณะแบบเรา ซึ่งไม่สามารถนั่งสมาธิได้ แต่เป็นการเดิน เดินสติ เจริญปัญญาในการกระทำในทุกๆอย่างใน ใน ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่ง ซึ่งพี่ก็ได้นำมาลองปฏิบัติดู รู้สึกว่าดีขึ้น แต่ก็ขณะเดียวกันก็ไปค้นคว้าหนังสือ ไปหาหนังสือที่ ที่ท่านอ้างว่าเป็นครู เป็นครูบาอาจารย์ พี่ก็ไปค้นดู โอ้ ท่านสอนมาเหมือนกัน เป็นทางเดียวกันหมด พี่ก็พยายามปฏิบัติ แล้วก็พอต่อมาพี่ก็ได้ข้อมูลจาก จากพี่ฟุ้ง คุณณัฐการและคุณกิรวีเกี่ยวกับ คำสอนของพี่วัน แล้วก็จากการสัมผัส พี่ก็มีความรู้สึกว่า อืม พี่วันนี้ สอนเหมือนกับ ไม่ขัดกับพระไตรปิฎก ไม่ขัดกับคำสอนของพระพุทธเจ้า พี่ก็มีความรู้สึกโอ้ใจนี่คิดว่าเออน่าจะใช่แล้วแหละ แต่ว่าเนื่องจากระยะเวลาและระยะทางการไปมาหาสู่กันเนี่ย มันโอกาสเป็นไปได้น้อย เพราะว่าพี่อยู่อยู่ต่างจังอยู่กรุงเทพ นานๆถึงจะมีโอกาสไปที่อุดรสักครั้ง แล้วก็ได้ไปกับพี่วัน พอหลังจากติดมีโควิด ทางบ้านนิพพานก็มีการเปิด เปิดสอนการปฏิบัติธรรมการนั่งสมาธิ ซึ่งซึ่งตัวนี้พี่คิดว่าพี่ไม่ทำไม่ได้ แล้วพี่อยากเข้าไปฝึก ในจุดนี้ ก็เลยลองเข้าไปลองปฏิบัติดู พี่กลับรู้สึกว่า พี่นั่งได้นะ นั่งได้นานขึ้น แล้วก็เคยมีปัญหาสุขภาพก็คือมีปัญหาปวดปวดเข่าปวดในลักษณะเหมือนปวดเส้น ไปหาหมอหมอให้ยามกินมันก็บรรเทาไป แล้วก็หายไปส่วนหนึ่ง แต่มันก็เหมือนมันไม่หายขาดอ่ะ มันเป็นเป็นหายหาย แล้วแล้วพอพี่วันพานั่งกรรมฐานธรรมะเปิดโลก วันแรกที่พี่นั่ง ปรากฏว่า คืนนั้นทั้งคืนพี่สามารถนอนได้ แล้วอาการที่ปวดนี่บรรเทาลง ทำให้เราแบบอัศจรรย์มีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันมันมันช่วยได้จริงๆนะไอ้ไอ้ตัวนี้ แล้วก็หลังจากนั้นพี่ก็ ติดตามแล้วพยายามสวดมนต์กับกลุ่ม บ้านนิพพาน ซึ่ง พี่มั่นใจจากประสบการณ์จากการสัมผัส ซึ่งตรงนี้มันก็ต้องเป็นปัจจันตังเนาะ ความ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 รู้สึกของตัวเอง เราต้องสัมผัสเอง เราต้องเรียนรู้เอง ซึ่งซึ่ง ตอนนี้พี่พี่คิดว่ามาถูกทางแล้ว แล้วพี่ก็จะปฏิบัติต่อไป ก็ พี่ขอแบ่งปัน ประสบการณ์ตรงนี้ ขอบุญนี้ขอน้อมถวายแด่องค์พ่อปฐมบรมธรรมบิดาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆองค์ พระธรรมพระอริยสงฆ์เจ้าบิดามารดานายประเสริฐประเสริฐจิตสารนางเดชประเสริฐสรรคุณครูบาอาจารย์หลวงพ่อประโมทประโมทโชและพี่วิวันชิตาวัญชานนท์และขอบุญนี้ถึงแก่ กัลยาณมิตรบ้านนิพพานทุกๆท่าน ขอส่ง ขอแบ่งปันตรงนี้แค่นี้นะคะ หากการแบ่งปันนี้ไม่ถูกจริตกับใคร พี่ก็ขอโอกาสขอขมานามาณโอกาสนี้ ขอคืนไมค์ให้กับ เอ็ม ซี นะคะ